สวัสดีครับพบกับผมในในรายการ The Mob ที วี หรือ ที เอ็ม ที วี นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Awesomenauts นุชเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เป็นการรีวิวเกมเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเกมแนว พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ยิงไปบู๊ไปครับนะครับ ก็เป็นเกมปัญญาอ่อนนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าเล่นเป็นก็สนุกดีนะฮะ เออ มึงจะโหลดนานหาพ่อมึงเหรอ นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ ตอนที่ ตอนที่มันโหลดเสร็จพอดีแล้วกันนะครับ ที่โหลดเสร็จพอดีเลย โอเคครับ เสียงมันดังมากนะครับเกมนี้นะฮะ โอเคเราสามารถเล่นในแบบ Battle Quick Match หรือ Private Match ได้นะครับ ก็ตามที่ชอบแล้วกันนะฮะ เอา Battle Match ก่อนแล้วกันเป็นไงวะ อืม not ready not ready not ready โอเค ready เลยนะครับ Battle หรือเปล่า ออนไลน์หรือเปล่าก็ไม่ชัวร์กันนะฮะ เออ เลือกตัวได้นะครับ อืม นี่คือสุ่ม นี่คือไอ้เหี้ยนี่ชื่อฟอกกี้จีนะไอ้เหี้ยนี่ชื่อลอนสตาร์ เหี้ยนี่ชื่อลีออนนะฮะไอ้เหี้ยนี่แล้วกันนะหน้าตาไม่เหี้ย ดี
Time to kick butt and chew tobacco.
พ่อไงอ่านะครับ เข้ามาเล่นได้แล้วนะฮะ เออ ส่วนตัวเกมก็ให้บังคับไปบังคับมานะ ก็โอเค เสียงมึงดังว่ะเฮ้ย โอเคครับ อันนี้เราก็เล่นอยู่ในโหมดซิง multi นะฮะ นั่นเองนะครับ เอาไอ้เหี้ยมี shop ด้วยวะ อ่า ก็สามารถซื้อของได้ฮะ โอเค ช่างมัน ครับ เราเป็นลุงที่ดี เฮ้ยเหี้ย นะ ยิงไอ้พวกเหี้ยเนี่ยนะฮะ มันก็จะให้บูไปเรื่อยนะครับผม มันก็จะมีเสียงของเกมด้วย แต่เสียงมันดังผมไม่เปิดดีกว่านะฮะ แป้ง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 ยิงมันเข้าไป แป้ง เหี้ย ไม่จะตายวะ นะครับ ก็เป็นโหมด multiplayer นะครับ ก็เหี้ยทุกอย่างนะ ช่างมัน พ่อตายเลยสัตว์ แป้งแป้ง เออแป้ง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  เอาแรดไปแดกครับ บวกก่อนเลย นะฮะมันก็จะให้ไอ้เหี้ยตายแล้ว เอาเอาควายไปก่อนเลยครับควายธนูฮะ เชี่ย นะเป็นเกมที่ ตามที่คนชอบนั่นเองนะครับ ไปควายธนู บุบบุบบุบบวกเหี้ยไม่เข้าเลยว่ะ นะครับ โอเคโอเคปัญญาอ่อนแล้วนะฮะ โอเค เราเป็น quick match นะครับ ไอ้เหี้ยมันว่างจัดไงมานั่งเล่นเงี้ยนะครับผม random อะไรอะเหี้ยรีออนเนี่ยนะฮะมันมีเหี้ยอะไรเลือกกูไม่ชอบ random นะครับก็เป็น quick match นะเลือก map แบบรวดเร็วนั่นเองนะฮะ ออนไลน์เปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ on นะ ออนไลน์ฮะออนไลน์เฮ้ยเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยมาจะถึงพื้นวะต่ำ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งนักดาบกูเพิ่งรู้ นะครับอ๋อออนไลน์ฮะออนไลน์ออนไลน์ นะครับออนไลน์ก็เป็นโหมด Quick Match นั่นเองนะครับ เอาเหี้ยอะไรดี นี่แล้วกันนะฮะ โอเค กดปุ่มกลางนะครับก็จะปึ๊บแยกล่างอ๋อ เออเจ๋งว่ะ นะเป็นการแยกล่างเลยนี่ว่ะ เจ๋งนะเนี่ย เอ้ยเหี้ย ไม่ต้องสู้เองให้เปลือยให้เปลืองแรงนะครับ ตอนนี้ถือว่าเหมาะมากนะ เชี่ยบวกก่อนไม่อยากเสียของ เอ้ยเหี้ย บุ นะครับก็ส่งร่างจำลองจำแรงเหี้ยอะไรก็ว่าไปนะ คือพวกเหี้ยมันโดดสูงเหลือเกิน นะครับ อ่าถ้าเรากดฟันเนี่ยมันจะมันจะเออ คุณเข้าใจใช่ไหมว่าถ้าเรากดฟันเนี่ยมันจะทำให้ร่างจำแรงเราหลุดนะฮะ หลุดเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เหี้ยตายแล้ว นะครับ ปึ๊บว้าไปไหนได้บ้างวะเนี่ยเหี้ยอ๋อพังแล้วนี่หว่า นะครับแล้วก็ ล่องหนดีกว่านะครับโอเคกูตายนะฮะก็ตามนั้นนะครับ เอาต่อไปเลยดีกว่าฮะ อันนี้เกมเหี้ยๆอยาก stream นะอยากเล่นก็เล่นได้นะครับ มันก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนหรือเปล่านะแล้วอยู่ที่คนชอบแล้วกัน ไอ้เหี้ยนี่มันดีตรงไหนก็ไม่รู้ฟอกกี้นะ คุยเลยวะ มาดิสักตาดิ อ่าเหมือนเดิมครับ การลงตัวเหี้ยๆนะบนจรวดควยๆนี่นะครับ เหี้ยอะไรวะ อ๋อ มีเพื่อนมาด้วยครับ มีเพื่อนสมทบ เออ เจ๋งว่ะ เหี้ยฟอกกี้น่าเหี้ยไงวะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย หนัก เหี้ยถ้า ถ้าหมุนเนี่ยฮะ อัพเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ครับผม ปลา อ๋อ เหี้ย มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ อะไรเนี่ย อ๋อ กระโดดสูงครับ แวงแวงแวง ปิ้ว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 พ่องดีเหี้ย นะครับ อะไรวะ มันจะเป็นโหมดคุ้มกันนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละมั้ง แปะแปะแปะแปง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  นะครับ ก็เป็นคนอื่นเล่นดีๆนี่เองนะฮะ บื้อ เหี้ย สู้ไม่ได้ครับ ก็เป็นเกมที่มันอยู่เกมหนึ่งนะครับ ก็แค่นี้ก็พอแล้วนะ โอเค บ๊ายบายครับ